เอาละครับทุกคนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับกับ Lineage2M นะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์เนี่ยที่จะพาเพื่อนไปดูนะครับหลังจากที่เปิดมาวันแรกของเมื่อวานนะครับณช่วงเลเวลของเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่ 36 ถึง 40 นะครับที่เราจะต้องเร่งไปให้ได้เพื่อที่จะเปิดในส่วนของ dungeon ต่างๆครับและวันนี้นะครับผมจะมาไกด์ในส่วนของว่าตั้งแต่เลเวล 36 เนี่ยจะดันไปถึง 50 เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างตาม step step เลยนะครับและมีอะไรที่เราจะต้องปรับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถนะครับมี damage และก็ทำตัวละครมีป้องกันที่สามารถทำให้เราไปฟาร์มที่ map สูงๆเพื่อที่จะหาทรัพยากรสำคัญที่สุดก็คือ skill ฟ้านั่นเองครับณช่วงปัจจุบันนะครับผมใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับเอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับหลักๆเลยนะครับตอนที่เราเลเวล 36 ถึง 40 ครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องได้เริ่มทำภารกิจนะครับซึ่งภารกิจที่เราจะต้องทำเนี่ยมันก็จะเป็นเมืองในส่วนของจีรันนั่นเองครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่เข้าสู่ท่าเรือของจีรันนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็มาที่หมู่บ้านของจีรันครับตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มรับภารกิจหลักเข้ามาแล้วนะครับและสถานที่ต่างๆเนี่ยที่เราจำเป็นต้องไปปล่อยบอทนะครับเราเนี่ยก็จะรู้กันแล้วนะครับหลักๆเลยผมขอย้อนกลับมาครับสิ่งที่เราจะสามารถนะครับหลังจากที่เราทำ quest หลักและช่วงที่เราจะปล่อย AFK แนะนำนะครับให้เรานะครับต้องทำตัวระยะหนึ่งพลังป้องกันที่เหมาะสมที่สุดนะครับในการฟาร์มอยู่ประมาณเท่าไหร่หลักๆเราก็จะเข้าในส่วนของรังแม่มดนั่นเองครับซึ่งรังแม่มดนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆเลยก็คือชั้นที่3นะครับมันก็คือชั้นใต้ดินที่3หลักๆสำคัญเนี่ยที่เราจะต้องไปฟาร์มนะครับถ้าใครเล่นในส่วนของกิลที่ใหญ่ๆนะครับเขาก็จะไปล่า monster ล่าบอสนั่นเองครับก็จะมีบอส1ตัวนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบอส auto ด้วยนะไล่ตบเราด้วยครับซึ่งเขาก็จะมาฟาร์มในส่วนของของแดงแล้วก็ skill แดงนะครับถ้าเป็นกิลใหญ่เนาะแต่ถ้าเราเล่นในส่วนของสายฟรีหรือสายงบน้อยนะครับหนึ่งก็คือนะครับถ้าเป็น monster ทั่วไปเนี่ยเราก็จะได้รัดเก้านะครับตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเหมาะกับสายเวทนะครับหรืออาชีพ priest หรือพระนั่นเองครับเพราะว่าพลังป้องกัน4นะครับแล้วก็ได้วิทย์ด้วย1นั่นเองครับอันนี้ก็คือจุดที่เราจะต้องมาฟาร์มแล้วก็ปล่อยบอทนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยยังไม่เป็นมอน auto นะครับ monster เนี่ยก็จะเป็นธาตุลมนะครับเราก็ต้องรู้ด้วยเนาะว่า monster เนี่ยธาตุอะไรนะครับเวลาเราใส่ของเพื่อป้องกันธาตุต่างๆเราถึงจะได้ทำได้นะครับและต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill นั่นเองครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสายแอนตัวที่2ก็จะเป็นสร้อยคอนะครับนี่สร้อยคอตรงนี้เลยก็จะเป็นพลังป้องกัน1นะครับและก็โลคูไทยเนี่ยบวกอยู่ที่ 15% แล้วก็แม่นยำสถานะผิดปกติก็ช่วงกลางเกมอะยังไงเราก็ต้องได้ใส่อยู่แล้วนะครับสำหรับสร้อยคอนี้และก็อาชีพนะครับผมในส่วนของ skill ก็จะเป็นอาชีพธนูนั่นเองครับก็จะเป็น skill ฟ้าชิ้นนี้นั่นเองต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ skill ของนักดาบนะครับผมตรงนี้นะก็จะเป็น Defense Aura ทำให้ damage ดาบเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนะครับที่ skill นะครับที่มันจะ drop นะก็จะเป็นอะไรที่คุ้มค่าเนาะอย่างส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาใส่ตัวละครนะครับช่วงนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้นำไปขายในตลาดกลางนะถ้าเป็นสาย priest นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Enlightenment นะครับก็จะเป็น skill ฟ้า ถ้าเป็นสายเวทนะครับก็จะเป็นตัวสุดท้ายเลย ประมาณไหนและก็ monster เนี่ยคือตัวไหนนะครับที่เราจะต้องเล็งและก็ไปตั้งค่าในส่วนของสแกนนั่นเองครับซึ่งสถานที่ต่อมาเนี่ยที่อยากจะแนะนำในการฟาร์มนะครับหรือปล่อย bot นั่นเองก็จะอยู่ในนอก map เลยครับก็จะเป็นในส่วนของ รังของ Lizardman นะครับตรงนี้นะตำแหน่งนี้เลยครับผมตรงนี้นะก็เราคลิกไปที่ monster นะครับอันดับแรกเนี่ยก็จะมีบอสนะครับบอสใน map ด้วยนะก็จะเป็นในส่วนของ drop ของฟ้าต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่ามีสนับแข้งรองเท้านะประมาณนี้นะครับผมที่มันจะ drop แล้วก็สูตรนะครับผมในส่วนของการ craft ของฟ้าด้วยเหมือนกันครับตรงนี้ต่อมาก็จะเป็น monster ทั่วไปนะครับเราก็จะเห็นว่าจะมี skill ของพีทอยู่นะครับ Holy Focus นะตรงนี้ monster เนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะครับเวลาเราใส่แหวนธาตุนะบางคนเนี่ย drop แหวนธาตุมานะครับก็สามารถใส่ต้านทานของธาตุไฟได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายเวทนะครับผมตรงนี้แหละหลักๆนะครับตำแหน่งฟาร์มเนี่ยที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็จะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นหนองน้ำคูม่านะครับผมตรงนี้นะตำแหน่งตรงนี้ครับเราสามารถไปปล่อยฟาร์มได้ซึ่งมันก็จะ drop นะครับในส่วนของแหวนธาตุลมนั่นเองครับนี่ตรงนี้เลยนะครับผมเวลาเราไปฟาร์มมอนธาตุลมเนี่ยถ้าเราได้ตรงนี้มามอนธาตุลมก็จะตีเราเบามากขึ้นนะครับตั้งแต่ 45% เลยนะทุกคนนะ 45% เนี่ยถือว่าดีมากนะครับที่จะเอาไว้ใช้ฟาร์มหรือปล่อยฟาร์มใน monster ธาตุลมนั่นเองครับต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของท่อระบายนะครับผมที่แนะนำเลยนะซาลาเมนเดอร์นะครับซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพค่อนข้างดีครับ1ก็คือจะได้พลังป้องกันอยู่แล้ว2ก็คือจะเป็น damage เพิ่มเติมเมื่อติด critical นะครับอ่ะพวกนักธนูนะนักธนูหรือว่านักเวทนะครับต่างๆเนี่ยที่อาศัย critical อยู่แล้วนะครับต่อมาเนี่ยก็จะมีนะครับ monster แบบมนุษย์นะที่จะ drop skill แดงด้วยถ้าใครเล่นสายเวทเนี่ยยิ่งดีตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากครับเพราะว่า skill เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของเพิ่ม damage skill ครับ 10% และก็ความเร็วได้ 10% ครับความแม่นยำอีก 10% นะครับผมอันนี้สมควรนะที่สายเวทนะครับคนที่จะมาปล่อย bot เลยเพราะว่ามันเป็น skill แดงที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับถ้า drop มานี่โอ้โหชีวิตเราก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ damage เราก็จะแรงมากขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะครับที่ควรที่จะปล่อยฟาร์มและอีกส่วนหนึ่งครับที่เราจะต้องฟาร์มอยู่แล้วนะครับในการเข้าหอคอยมันก็คือ dungeon ที่เราจะต้องเข้านะครับก็คือหอคอยคูม่าสำหรับหอคอยคูม่าเนี่ยที่ผมเริ่มแนะนำเลยนะ ให้เราเข้าไปที่ชั้น3นะครับชั้น3เลยถ้าเรายืนไม่ไหวเราก็ต้องไปทำตัวละครนะครับซึ่ง drop แรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแหวนของดินนะครับนี่แหวนธาตุดินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมถ้าเราได้มาสำหรับแหวนธาตุเอาไว้ฟาร์มนะครับในส่วนของ monster ธาตุดินได้ครับผมต่อมาก็จะเป็นเสื้อซาลาเมนเดอร์นะครับแล้วก็แหวนไฟที่เราจะต้องฟาร์มนะครับในส่วนตรงนี้นะเห็นไหมไฟ 45% ครับค่อนข้างดีเลยเพราะว่าหลังๆนะครับอย่างที่บอกครับตั้งแต่เลเวล40 ขึ้นไปเนี่ย แหวนไฟค่อนข้าง มีความสำคัญมากๆนะครับผมเพราะ monster ส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่เลเวล40 ขึ้นไปเนี่ยใน map ต่างๆที่เราจะฟาร์มมันจะเกิด monster ธาตุไฟที่ค่อนข้างเยอะและก็ monster ธาตุมืดนะครับถ้าเราหาธาตุมืดได้ก็ยิ่งดีเอาล่ะชั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่4นะครับที่แนะนำก็จะเป็นในส่วนของของฟ้าและก็คัมภีร์นะครับ skill ของฟ้าซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมในชั้น 4 ก็จะเหมาะที่สุดนะครับที่เราจะทำในช่วงกลางเกมช่วง 40 ไปหา 50 นะครับควรที่จะมาลงหอคอยบ่อยๆนะครับก็จะมีแหวนมืดด้วยหลักๆสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะไปต่อเนื่องในส่วนของเลเวล 40 ไปหา 50 และเราจะมาพูดถึงว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับตอนที่เราเนี่ยเลเวล ในช่วงที่ 40 นะครับเราอยากจะ บิวในส่วนไหนนะครับหนึ่งก็คือนะครับในเรื่องของการบอทออฟไลน์นะครับเราก็ต้องตั้งบอทออฟไลน์ให้มันถูกต้องนะครับเวลาเราจะปล่อยฟาร์มเนาะ12 ชั่วโมงนะครับในการตั้งบอทออฟไลน์ครับโดยการตั้งบอทออฟไลน์เนี่ยผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับวิธีการตั้งเนี่ยก็คือให้เราตั้งขอบเขตนะครับไม่ต้องจำเป็นนะครับไปขอบเขตที่ไม่จำกัดนะให้เราตั้งขอบเขตประมาณ 20 เมตรก็พอ2นะครับต่อมาเนี่ยเราก็จะทำในส่วนของ quest รายวันครับ quest รายวันเนี่ยมันคือคำพยากรณ์นะครับถ้าแปลเป็นเซิร์ฟไทยเราแล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยหลักๆนะครับที่จะทำให้เราค่อนข้างเติบโตมากๆนะครับเราก็จะสามารถรับอุปกรณ์เนี่ยในระดับสูงได้ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเมืองนะครับยิ่งเมืองสูงๆนะครับเมืองสูงๆเนี่ยถ้าเป็นกีรันเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมานะครับถ้าเราไปรับ quest ในส่วนของเมืองกีรันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถหมุนนะครับหรือ reset refresh นะครับผมในส่วนของ quest เนี่ยต่างๆถ้าเราได้3ขีดเนี่ยมันจะเริ่มมีของฟ้าขึ้นมานะครับประมาณนั้นนะก็ของเนี่ยมันก็จะได้เยอะมากขึ้นนะครับยิ่งเราไปทำเมืองสูงๆ EXP เราก็จะได้เยอะมากขึ้นนะครับในส่วนของ quest รายวัน2เนี่ยก็จะเป็นแต้มนะครับตรงนี้เลยก็จะเป็นแต้มโทเค็นนะครับที่เราจะต้องเก็บสะสมเพื่อนำไปซื้อคัมภีร์ passive นั่นเองครับผม passive เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะเดี๋ยวไปตามเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับค่อนข้างยาวนะรายละเอียดผมพยายามที่จะลงลึกให้ที่สุดนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตาแห่งเกียรติยศตรงนี้เนี่ยเก็บไว้เหอะเชื่อผมนะครับมันจะมีประดับ ประดับอีกาถ้าใครเคยเล่นในโคนะมันก็จะเป็นประดับนะครับที่เป็นประดับ shop ผมขอเรียกแบบนี้แล้วกันเป็นประดับ shop แล้วสามารถเอาแต้มตรงนี้เนี่ยไปแลกประดับ shop แล้วมาตีบวกได้ครับผมถ้าใครเล่นสายฟรีเนี่ยควรที่จะเก็บไว้ให้เยอะที่สุดนะครับตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปแลกหรือไปใช้อะไรนะครับยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะครับในการอัปเดตอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะเข้ามานะครับ หลักการที่2เนี่ยเราก็จะได้นะครับในส่วนของตรงเศษบูปินครับนี่เห็นไหมเศษบูปินในการสร้างอาวุธครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเราได้จากในส่วนของ quest ประจำวันนะครับเราก็จะสามารถได้บูปินหลักๆทั้งหมดเนี่ย20 ชิ้นนะครับเราก็จะสามารถสร้างอาวุธได้1ชิ้นใช่ไหมครับ ประมาณนั้นนะ quest รายวันเป็นอะไรที่สำคัญนะครับแล้วก็ดีมากๆนะทุกคน3นะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆไปนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องไปกิจนี้บ่อยๆนะครับมันจะเกิดทุกรอบเลยนะครับมันจะมาบ่อยมากก็แนะนำนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ teleport ก็ได้นะครับให้เราทำการ teleport ไปแบบ เมืองนะครับโดยเสียโกนะจากนั้นครับให้เราทำการวิ่งไปก็ได้นะครับผมอ่ะเราก็หันหลังแล้วก็วิ่งไปเลยครับผมเลี้ยวหน่อยอ่ะโอเคนี่น่าจะถูกนะครับมันจะเป็นพื้นที่มืดๆแบบนี้ครับซึ่งกิจนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างสำคัญสำคัญเพราะอะไรครับ 1 เราจะได้ EP ที่มันเยอะมากขึ้น2นะครับหลักๆสำคัญเลยให้เรานะครับทำการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ก่อนที่เราจะไปตีนะให้เราตั้งค่าครับแล้วติ๊กแบบนี้ครับผม แบบนี้เลยนะครับในช่องนี้นะในการสแกนตั้งค่านะครับให้เรา ตี monster ที่มันจะตีเราก่อนนะครับตรงนี้เพราะว่า monster นะครับที่ออกมาในจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นมอนที่ auto นะครับตีเราก่อนแล้วพอเราตีไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นไหมครับโทเค็นคำพยากรณ์ครับที่ตกลงมาค่อนข้างเยอะถ้าใครฟาร์มหรือมาในส่วนของกิจดาบเราจะได้ในส่วนของแต้มนะครับนี่จะเป็นแต้มแบบนี้เลยครับเห็นไหมแต้มตรงนี้ค่อนข้างเยอะพอเยอะเมื่อไหร่ครับเราก็จะสามารถนำไปซื้อในส่วนของคัมภีร์นะครับซึ่งคัมภีร์คือคัมภีร์อะไรครับคัมภีร์ passive นะครับผมตรงนี้เลยหน้านี้ครับ เนี่ยที่เรามีนะครับเราจะได้ซื้อในส่วนของ passive พวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะแล้วเราจะเติบโตได้ไวกว่าคนอื่นนั่นเองครับก็คือให้เราตีมอนไปอย่างนี้นะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจนะครับเวลาเราตีไปปกตินะครับมอนเนี่ยมันก็จะ drop ในส่วนของโทเค็นคำพยากรณ์เพื่อนก็เห็นมันหล่นนะตรงตามพื้นเลยนะครับ2เนี่ยหลักๆครับมันจะเป็นกล่องนะครับ ซาลิเซ่ครับกล่องซาลิเซ่เป็นยังไงก็จะเป็นกล่องแดงๆแบบนี้ครับถ้าใครได้กล่องแบบนี้นะครับแล้วถ้ามัน drop นะแล้วรับมาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าของโคตรดีของมีอะไรบ้างครับตามรูปเลยครับผมจะขึ้นรูปให้กับเพื่อนดูนะครับซึ่งของที่มีมูลค่าและก็สำคัญนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับได้มา1กล่องโอ้ได้หินออฟนะครับแล้วหินออฟเนี่ยก็สามารถนำไปขายได้ด้วยครับในตลาดผมจะกดไปที่ตลาดให้เพื่อนดูนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมขายได้หรือเปล่านะครับ1ชิ้นครับแพงเอาเรื่องเห็นไหมครับนี่แหละแล้ว2นะครับมันจะ drop ตรงนี้ครับ หินชิวเลนนะครับซึ่งหินชิวเลนมันคือหินที่เอาไปขายกับ NPC แล้วได้เป็นเหรียญเงินหรือเหรียญโกครับเหรียญโกเนี่ยในเกมนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอาเดนานะครับคือเหรียญอาเดนาที่เราเอาไว้ซื้อในส่วนของคัมภีร์ skill กับ NPC นั่นเองครับนี่แหละครับคือข้อดีนะครับของการที่เรามาตีกิจดาบและต่อจากนั้นครับมันก็จะมีบอสนะครับบอสตัวสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆนะครับ คนเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะยืนใกล้ๆบอสแบบนี้ครับเพื่ออะไรครับผมเวลาบอสมันแตกเนี่ยอย่างที่บอกครับเวลาบอสมันแตกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นของมันจะหล่นครับแล้วทุกคนเนี่ยจะแย่งกันเก็บนะครับเราเนี่ยก็ต้องเก็บในส่วนของลูกมือเนี่ยกดรัวๆนะครับจะได้เก็บของให้ทันคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะได้เก็บของนะครับแล้วของที่ดีที่สุดนะครับตอนที่บอสมันแตกเนี่ยผมเคยเก็บได้นะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับตรงนี้เลยของที่ดีที่สุดนะครับก็คือบูปินครับนี่มันจะเป็นบูปินแบบนี้ครับผมมันจะ drop ทีละ5ชิ้นครับเห็นไหมครับ พวกนี้นะจะมีแบบบูปินแบบอันนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมบูปินแบบประดับด้วยนะครับเห็นไหมก็จะทำให้เราล่าของฟ้าได้แบบง่ายมากขึ้นนะครับเราก็จะมีของฟ้าใช้อะไรแบบนี้นะครับผมก็แนะนำประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นกิจในส่วนของ เอาละทีนี้เราจะมาทำการสรุปกันนะครับว่าดาบซาลิเซ่เนี่ยในกล่องนะครับมีอะไรที่ดีดีมากๆนะเราดูตามรูปได้เลยครับ หลักๆนะครับ1เนี่ยก็คือไปตีบวกเนี่ยได้ขายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าราคายังไม่แรงเท่าไหร่ In Off นะครับราคาจะดีที่สุดและก็2นะครับจะเป็นชิ้นส่วนสูตรนะครับชิ้นส่วนบูปินต่างๆครับตรงนี้แหละราคาจะดีครับถ้าเรา drop มาแบบไม่ล็อกนะ แล้วไปขายในตลาดเราก็จะล่าในส่วนของเพชรขาวได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลักการนะทุกคนนะก็ตั้งแต่คลิปถ้าคลิปนี้ออกไปผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ น่าจะไปกิจนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับน่าจะไปกระจุกแต่ว่าถ้าแบบพุ่งสูงแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเราไปในช่วงนี้เนี่ยจะเจอกิวใหญ่นะครับหรือสุลต่าน พอเราเข้าไปเนี่ยเขาเปิดหัวเลยนะเขาเปิดหัวใส่เราเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องการของ4นะครับก็คือเราจะต้องไปตีบอสโลกครับเราสังเกตตรงนี้นะบอสจะเกิดแล้วปุ๊บ พอเรากดตรงนี้ครับเวลาบอสมาแล้วครับผมก็เขาจะบอกว่าบอสเนี่ยเกิดเมืองไหนให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับกดตรงนี้นะแล้วนะครับดูนะก็จะมีคูม่าบิดเบี้ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอสนะครับอันนี้คือบอสโลกนะจะเป็นเกิดครั้งละ2ตัวครับของ craft ต่างๆครับ หลักๆนะครับเราก็ต้องหาของฟ้ากันแล้วใช่ไหม การที่เราจะทำของในช่วงแรกนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำเซตนะครับถ้าเป็นของเขียว เขียวอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่ามิลิกนะครับมิลิกเนี่ยเป็นเซตในส่วนของ สายประชิดนะครับสายประชิดจะได้พลังป้องกันที่ค่อนข้างเยอะและก็ได้คอนค่อนข้างเยอะนะครับมีอะไรบ้างครับก็จะมีชุดนะครับแล้วก็ในส่วนของกางเกงนะครับกางเกงก็ใส่ไปเลยก็จะเป็นพลังป้องกันนะครับถ้าเป็นถุงมืออันนี้ก็คือของฟ้าเนี่ยหายากมากนะเกมนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำเซตกันไปก่อนถ้าเป็นใครเป็นสายประชิดนะก็ทำเซตมิลิตไปก่อนนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับก็เหมือนกันเลยก็จะมีชื่อเซตอยู่นะครับทุกคนเราก็จะได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ หมวกนะครับหมวกก็เหมือนกันก็จะได้มาแล้วก็เสื้อคลุมนะครับเสื้อคลุมเนี่ยถ้าเรา เสื้อคลุมส่วนใหญ่นะครับเราได้ฟรีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่จะเป็นต้านทาน skill เราก็เอามาใส่ก่อนได้จาก season pass นะครับอันนี้ก็จะเป็นของแจกจาก season pass แต่ถ้าเป็นสายเวทอย่างนี้ครับผมแนะนำว่าให้เรา craft เอานะ craft เอาเราจะได้วิทด้วยนะครับก็จะได้ฟื้นฟู mana ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมตรงนี้นะก็แนะนำนะครับถ้าเป็นเสื้อยืดก็เหมือนกันครับเสื้อยืดเนี่ยจะมีตัวเดียวนะครับตัวเดียวนะเสื้อยืดนะประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อยืดเขียวก็จะเป็นเซตของ mana เลยนะครับก็แนะนำว่าให้ craft เอานะถ้าเรายังไม่มีนะครับสำหรับเครื่องหมายเนี่ยก็เลือกเอาเลยครับตาม step นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายประชิดอันนี้ก็จะเป็นธนูอันนี้ก็จะเป็นเวทกับหมอนะครับประมาณนั้นโอเคนะในเรื่องของเซตนะครับผมถ้าเป็นเซตในส่วนของ สายถ้าเป็นเซตในส่วนของสายระยะไกลนะครับก็จะมีธนูมีเวทมี มีพระนะครับผมก็จะเล่นในส่วนของเซตในส่วนของคาเมียนนะครับนี่นะก็จะได้ในส่วนของฟื้นฟู MP mana เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อบริหารในส่วนของ mana แต่ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้ mana นะครับอย่างเช่นธนูเนี่ยเน้นในการตีปกตินะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้ skill เยอะๆเนี่ยก็ควรนะครับที่จะใช้เซตนี้เหมือนกันครับผมต่อมาหลักการต่อมาเนี่ยถ้าเราอยากจะหานะครับที่มันเป็น เหรียญโทเค็นนะครับพยากรณ์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญเนี่ยจะหาได้อย่างไรครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับมันจะมีคัมภีร์นะครับที่เรา drop จากมอน มันจะมีทั้งใบเขียวใบฟ้านะครับยิ่งเราได้ใบสูงๆ tier สูงๆที่มากขึ้นเนี่ยของที่เราได้เนี่ยมันก็จะได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นใบเขียวนะผมจะกดใบเขียวให้เพื่อนดูนะครับอันนี้แค่ใบเขียวนะปุ๊บมันจะเป็น quest รายวันเลยครับนี่เรากดขึ้นมาเห็นไหมครับคัมภีร์นะครับก็จะทำให้เราเติบโตต่อมาครับเราจะมาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนในเกมครับให้เรากดที่ร้านค้า shop เลยนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนครับ1วันเนี่ยเราจะซื้ออะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็แนะนำนะครับถ้าใครยังไม่ซื้อพรป้องกันนะก็ซื้อเลยนะครับมันใช้ตั้ง 1M นะมันใช้ตั้ง 1M มันจะมีข้อดีครับมันจะมีข้อดีก็คือเราเนี่ย จะได้รับพรนะครับถ้าถึงแม้ว่าแต้มพรของเราหมดเนี่ยมันก็จะคงที่ให้เป็นระดับ2เลยนะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็คือข้อดีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะแต่ตัวเกมเนี่ยก็จะมีแจกเรื่อยๆนะสำหรับพรนะครับก็จะมีแจกเรื่อยๆอยู่แต่บางทีเนี่ยเราปล่อยบอท24 ชั่วโมงเนี่ยมันหมดไวนะ สำหรับพรนะครับซึ่งถ้าพรหมดเนี่ย EP เราได้น้อยมากเลยนะเห็นไหมตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นตามลำดับนะครับระดับเลยนะตรงนี้อย่าลืมครับซื้อไปเลย จ่ายแค่ 1M ครับซื้อได้เลยนะครับต่อมาครับที่เราจะต้องซื้อจริงๆนะครับผมจะไม่เอาพวกแบบว่า ใช้เยอะๆนะไม่จำเป็นนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นนะ warp teleport นะครับใบ warp ทองไม่จำเป็นครับ เพราะว่ามันแพงเกินนะครับแล้วก็ buff นะครับตรงนี้ลมหายใจแห่งไซอานะครับก็ไม่แนะนำนะครับเป็น buff ความเร็วเราไปซื้อขวดยาความเร็วนะครับกับ NPC ดีกว่าเพราะว่าอันนี้แพงนะครับ อันที่จะให้ซื้อเนี่ยก็คือตรงนี้ครับผมกล่องตราเกียรติยศครับ1วันวันละกล่องครับผม1วันก็คือมาแล้วก็ซื้อเลยนะตรงนี้ซื้อเลย2ครับเรามาที่กาชาครับกาชายังไงเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วใช่ไหมครับ ยิ่งเราเลเวลสูงๆเนี่ยเขาก็จะเปิดกาชาฟรีให้กับเราค่อนข้างเยอะนะครับผมตรงนี้เหรียญโทเค็นก็อย่างที่บอกครับแนะนำครับว่าไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับเดือนละ1ครั้งเนี่ยผมแนะนำไม่ต้องไปซื้อนะเอาไปซื้อคัมภีร์ passive ผมว่าจะคุ้มกว่าร้านที่4เนี่ยจะเป็นร้านคัมภีร์ครับเดี๋ยวผมจะซื้อคัมภีร์ฟ้าให้กับเพื่อนดูครับมันคุ้มนะวันละ1นะครับวันละ1อันนี้ก็จะเป็นใบพยากรณ์แห่งวิหารนะครับใบวิหารนะ เป็นคัมภีร์ฟ้านะซื้อเลยนะครับ 70,000 เอง ซื้อเลยคุ้มนะครับบอกเลยว่าคุ้มอันนี้จะเป็นวัตถุดิบนะครับอันนี้จะเป็นวัตถุดิบตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกัน ก็ซื้อเลยนะครับซื้อเลยนะวันละ3นะครับซื้อเลยเชื่อผมนะครับยังไงก็คุ้มอันนี้ก็จะเป็นหนังสือสมุด skill นะครับซื้อเลยอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะปุ๊บไปเราไปเปิดกันว่าความคุ้มไม่คุ้มยังไงครับผมเปิดมา ปั๊บ อันนี้เป็นบูปินนะครับ ก็ได้ตรงนี้ด้วยนะ100นะครับผนึก100เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ถ้าเราไม่พอใจครับ เราสามารถรีได้ครับ รีแต่ว่า แพงนะ รีแพงนะ ก็จะมีอุปกรณ์เห็นไหมครับ เป็นอุปกรณ์ฟ้าเห็นไหมถ้าเรากดของฟ้ามาเป็นอุปกรณ์ฟ้าครับ เอาเรื่องอยู่นะครับ เป็นของฟ้าอาชีพพระนะครับผมสายอาชีพเราอันนี้จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อฟ้านะ เสื้อฟ้าจะเป็นของนักธนูนะครับโอ้โห นี่แหละครับ จุดที่เปลืองโกนะ แต่ว่ามันคุ้มนะ เวลาเราสุ่มนะครับ เสื้อธนูอีกนะครับผม จากนั้นนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสมุด skill ครับโอ้โหเป็นสายไหนวะเนี่ยสาย มีดนะครับผมสายมีดนะไม่เอาใช่ไหมไม่เอารีครับจนกว่าจะเจอตัวเองครับโอ้โหมีดแดงครับรัวๆครับ เฮ้ยมันล็อกปะวะ มีดแดงน่าจะล็อกปะวะ ไม่ล็อกครับอันนี้สายเวทแล้วนะสายเวทละเรารับไปเลยครับปึ้งนี่แหละคือข้อดีครับ ตอนเราเลเวล40เนี่ยเราจะเริ่มนะครับในการเก็บในส่วนของเงินนะครับแบบจริงจังแล้วนะแต่ว่า skill แดงที่เราจะต้องซื้อกับ NPC นะครับหนึ่งก็คือถ้าเป็นอาชีพพระ ก็จะเป็นผู้พิทักษ์วิญญาณนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะ ป้องกันนะครับยิ่ง HP ของเราต่ำเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะ ลด damage ที่มันเยอะมากขึ้นนะครับถ้าเป็นสายเวทเนี่ยก็จะเป็นพลังลึกลับก็จะให้ความเร็วได้นะครับ 10% แล้วก็ ขยาย damage skill นะครับ 10% เราก็จะแรงมากขึ้นใช่ไหมครับถ้าเป็นดาบคู่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ PVP ค่าความเสียหายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อัตรา PVP แล้วก็โจมตี Critical บวกมา 5% เลยนะแล้วก็ค่าความเสียหายของ Critical อีกนะครับ crit dam นะบวกมาอีก 5 นะครับผมอันนี้ก็คือดีมากนะครับสำหรับ skill ดาบคู่ถ้าเป็นสายมีดเนี่ยก็จะเป็น Critical 10% นะครับแล้วก็ เมื่อ Critical เนี่ย crit dam นะครับก็จะเพิ่มอีกบวก 10 หน่วยนั่นเองครับต่อมาครับก็จะเป็นดาบมือเดียวนะครับดาบมือเดียวเนี่ยก็จะได้ทั้ง Strength Con Agi Vit นะครับบวกมา 3 เลยในคุ้มค่าจัดนะแล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับบวกมาอีก 10 ความเร็วในการเคลื่อนที่บวกอีก 10 นะครับสำหรับ skill นี้พวกนี้เนี่ยเป็น skill แดงหมดนะถ้าเป็นของนักธนูนะครับก็จะเป็นช็อตสุดท้ายหรือ last shot นั่นเองครับยิ่ง HP ต่ำเนี่ยเรานะครับ damage ระยะไกลโจมตีระยะไกลโอกาสโจมตี 2 เท่านะครับก็จะเยอะมากขึ้นก็เอาง่ายครับยิ่งแบบว่า HP เราต่ำเนี่ยเราต้องไปตั้งค่าด้วยนะถ้าเราได้ skill นี้มาเราต้องไปตั้งค่าให้เลือดของเราต่ำกว่า 50 นะครับเพราะว่ามันอ้างอิงโดยเลือดเราต่ำมากเท่าไหร่นะครับโอกาสเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับประมาณนั้นเอาละครับต่อมาเนี่ยก็คือหลักๆสำคัญต่อมาก็คือพลังป้องกันครับเราก็จะเห็นว่าค่า status ของเรานะครับผม ค่าพลังป้องกันของเราเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่นะครับถ้าเราไม่มีของฟ้าใส่เพื่อนๆดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นของผมนะครับแค่32เอง32เนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับน้อยมากเพราะอะไรครับผมยังไม่ตีบวกนะครับผมตรงนี้นะก็แนะนำนะครับใครที่ยังไม่ตีบวกตั้งแต่ 35 ไปหา 40 นะ เดี๋ยวจะโดนมอนตีแรงมากขึ้นนะครับ ก็ให้เรานะครับเอาในส่วนของใบตีบวกเนี่ยในชุดเกราะนะครับต่างๆนะ ให้เพื่อนเนี่ยไปทำการตีบวกชุดเกราะเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็กดค้อนเข้าไป แล้วก็เสริมทีละหลายตัวนะครับผมนี่เราก็จะเสริมเลยนะ แต่ผมแนะนำว่าการที่เราจะเสริมพวกนี้เนี่ยให้เราไปทำเซตก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปตีนะ มันจะเปลืองใบตีบวกค่อนข้างเยอะนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราได้เซตของเราก่อนนะครับ ให้เราได้เซตของเราก่อนอย่างเช่นถุงมือถุงมือถุงมือตีไปเลยครับ ตีการันตีไปบวก4ทุกอันนะครับ เพื่อเอาพลังป้องกันครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับ พลังป้องกันที่เราควรที่จะใช้ตอนตั้งแต่ 40 ขึ้นไป ก็คือให้เรานะครับไปบิวในส่วนของเสื้อผ้าไปบิวในส่วนของเสื้อผ้าตีบวกให้หมด 2 นะครับ พยายามหาของฟ้ามาใส่ให้ได้ ให้มันอยู่ในช่วง range ของ 80 ถึง 90 นะครับ อันนี้อ้างอิงจากเซิร์ฟนอกที่ตั้งแต่เล่นมานะครับผม 80 ถึง 90 เราก็จะไปฟาร์มในส่วนของ map กีรันได้แบบสบายๆครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นเรื่องกิจทั้งหมดที่เราจะต้องทำนะครับสำหรับเกม Lineage 2M ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับคอนเทนต์นี้ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ